ของคำว่า อัลกอริทึมก่อนนะครับ อัลกอริทึมนะครับก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถเข้าใจได้นะครับ มีลำดับหรือวิธีการนะครับ ในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่ง อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับและชัดเจน เมื่อนำเข้าอะไรแล้วจะต้องได้ผลลัพธ์เช่นไร ซึ่งแตกต่างจากการแก้ปัญหาแบบสามัญสำนึกนะครับ เกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะยังไงในชั่วโมงแรกที่เราเรียนมาแล้วนะครับ เมื่อเรารู้จักใช้เหตุผลเชิงตรรกะก็คือการใช้เหตุผลนะครับใช้กฎ กฎเกณฑ์ที่ถูกต้องนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ต่อไปก็จะมาเกี่ยวโยงกับอัลกอริทึมก็คือเมื่อเรารู้จักเหตุผลในการแก้ปัญหาแล้วเรารู้จักใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเรียงลำดับนะครับ ให้เป็นขั้นตอนแล้วก็มีความชัดเจนนะครับ ว่า ปัญหาที่เราพบเจอเนี่ย เราพบเจอปัญหานี้นะครับแล้วเราจะเรียนแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เจอปัญหานี้ วิเคราะห์ปัญหาก่อนแล้วก็แก้ปัญหาโดยการ ทำอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเป็นขั้นตอนแล้วก็ชัดเจนนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เรามาดู อัลกอริทึมนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงนะครับ อัลกอริทึมนะครับขั้นตอนของอัลกอริทึมเป็นยังไงนะครับ หนึ่งนะครับขั้นตอนของอัลกอริทึมก็คือ ทำความเข้าใจปัญหาก่อนนะครับ ว่าเราเจอกับปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาที่เราพบเจอเนี่ยคืออะไรนะครับ สองนะครับพอเราเจอปัญหาแล้วนะครับเราก็ คิดหาวิธีการแก้ปัญหานะครับ คิดซิว่าเออเราจะแก้ปัญหาที่เราเจอนี้ยังไงนะครับอาจจะมีหลากหลายวิธีนะครับ เราก็คิดไว้ก่อนนะครับ พอเราคิดเสร็จแล้วนะครับเราได้วิธีการแก้ปัญหาแล้วนะครับ เราก็เอามา เรียงลำดับขั้นตอนนะครับก่อนหลังในแต่ละวิธีการนะครับก็คือ เรา มีวิธีการแก้ปัญหาเราคิดวิธีการแก้ปัญหาออกแล้วว่าจะทำแบบนี้ หรือทำแบบนี้นะครับ พอเราคิดได้แล้วเราก็เอามาเรียงเรียงลำดับนะครับในแต่ละวิธีที่เราได้นะครับ พอเราเรียงลำดับเสร็จแล้วนะครับเราก็มา ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในแต่ละวิธีการ วิธีการที่เราคิดได้คิดขึ้นมานะครับแก้ปัญหานั้น เราทำยังไง เรียงลำดับแล้วก็เอามาทบทวนอีกครั้งนะครับ เมื่อเราทบทวนเสร็จแล้วนะครับในแต่ละวิธีนะครับ เราก็มา ตรวจสอบผลลัพธ์นะครับ ตรวจสอบผลลัพธ์ ที่เรา จะได้นะครับในแต่ละวิธีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อเราได้ วิธีการแก้ปัญหา แต่ละวิธีแล้วนะครับ เราเห็นผลลัพธ์ละนะครับ ว่าเราใช้เราเจอปัญหานี้ แล้วเราใช้วิธีที่หนึ่ง แก้ปัญหานะครับ แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ นะครับวิธีที่สอง เราคิดวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็ผลลัพธ์เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ เราก็ จะขั้นตอนสุดท้ายก็คือเลือก วิธี ที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ คือเราอาจจะคิดได้หลายหลายวิธีนะครับในการแก้ปัญหา แต่สุดท้ายเราจะเลือกแค่หนึ่งวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ไปใช้เพื่อ แก้ปัญหานะครับ อัลกอริทึมนะครับ การอธิบายอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมเนี่ย ที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะครับ เราจะแบ่งได้เป็น สามแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ แล้วก็ สอง การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudo code นะครับ สาม การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นะครับ ก็จะแบ่งย่อยๆเป็นสองอย่างนะครับ เป็น flowchart แบบโครงสร้างเรียงลำดับนะครับ แล้วก็ flowchart โครงสร้างแบบทางเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียน รู้ใน แบบที่หนึ่งก่อนนะครับ การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ เรามาดูการแสดง อัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ วิธีที่หนึ่งก่อนนะครับ การแสดงอัลกอริทึม แบบข้อความนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ การใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงาน มีส่วนประกอบสองส่วนก็คือ ลำดับและขั้นตอนการทำงาน ลำดับและขั้นตอนการทำงานไม่เหมือนกันนะครับ คนละอย่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ลำดับก็คือลำดับที่เรามาเรียงนะครับ ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ และลำดับที่ห้านะครับ ขั้นตอนการทำงาน คืออะไรนะครับ ขั้นตอนการทำงานก็คือมีอยู่กี่ขั้นตอนครับ หนึ่งขั้นตอน สองขั้นตอน สามขั้นตอน สี่ขั้นตอน และห้าขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับกับขั้นตอนไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราจะมา เขียนอัลกอริทึมนะครับ ง่ายๆเลย เอา ชีวิตประจำวันของพวกเราเลยนะครับ นักเรียนทุกคนน่าจะเคย ต้มไข่นะครับ แน่นอนนักเรียนทุกคนเคยต้มไข่แน่นอนนะครับ ต้มไข่ ต้มไข่ทำยังไงนะครับ ต้มไข่มีอยู่ทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ เห็นไหมครับ ที่ครู ทำตัวอย่างมาให้ก็จะมีอยู่หนึ่งขั้นตอนนะครับ สองขั้นตอน สามขั้นตอน สี่ขั้นตอนและห้าขั้นตอนเห็นไหมครับ ในแต่ในห้าขั้นตอนนี้นะครับ เราจะต้องนำมาเรียงลำดับก่อนหลังนะครับ เพื่อที่จะให้การทำงานเนี่ยถูกต้อง นะครับ ทีนี้เรามาดูทีละส่วน นะครับเรามาดูทีละส่วนเลยนะครับ ส่วนที่หนึ่งของการต้มไข่นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องทำไงครับ ลำดับที่หนึ่งเราต้องทำอะไรครับ เราจะต้องเตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์ ที่จะใช้สำหรับการต้มไข่ใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์อ่าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็มี นะครับหนึ่ง น้ำนะครับอุปกรณ์แล้วก็ส่วนประกอบนะครับ สองคืออะไรครับไข่ อันนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าพวกเราจะต้มไข่ใช่ไหมครับเราจะเขียน อัลกอริทึมการต้มไข่ก็ต้องมีไข่นะครับอันนี้คือสำคัญเลยนะครับ แล้วอะไรอีกครับต่อไปก็มี หม้อใช่ไหมครับ มีหม้อนะครับทีนี้ ลำดับที่สองทำไงนะครับลำดับที่สองนะครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับเตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับเราก็ เติมน้ำ ใส่หม้อนะครับแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปในหม้อนะครับ อ่าเห็นไหมครับเราเติมน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปในหม้อถ้าแต่ถามว่าถ้าเรา ใส่ไข่ลงไปในหม้อแต่ไม่เติมน้ำได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับถ้าทำงั้นก็ ไม่ใช่การต้มไข่นะครับไม่ได้เรียกว่าการต้มไข่นะครับ อ่าต่อไปนะครับลำดับที่สามนะครับลำดับที่สามก็คือทำไงครับ นำหม้อตั้งบนเตานะครับแล้วก็เปิดไฟนะครับ ใส่ไข่ใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วนะครับแล้วก็ ตั้งเตา ครับเอาหม้อตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟนะครับ เปิดไฟนะครับแล้วทำไงต่อครับลำดับต่อไปก็คือ ทำอะไรครับเมื่อเราตั้งเตาตั้งหม้อบนเตาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำไงครับ รอน้ำเดือดใช่ไหมครับ แล้วถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็จับเวลานะครับ จับเวลาประมาณนะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีใช่ไหมครับ สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยไข่ก็จะ สุกพอดีใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเรา ครบสี่นาทีแล้วใช่ไหมครับทำยังไงต่อไปก็ปิดไฟใช่ไหมครับ ปิดไฟนะครับ เสร็จแล้วจับเวลาครบสี่นาทีห้านาทีแล้วปิดไฟแล้วทำไงครับลำดับต่อไป ก็ นำไข่ที่สุกแล้วออกจากหม้อ นะครับ เมื่อเราต้มไข่สุกแล้วนะครับเราก็เอาไข่ออกจากหม้อ แล้วก็รอให้ไข่ มันเย็นก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำไงครับ ปอกไข่ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการต้มไข่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ครูมีคำถามนะครับมีคำถามว่าการต้มไข่เนี่ยเราเขียนอัลกอริทึมออกมาเราได้ ห้าขั้นตอนนะครับเราได้ห้าขั้นตอน แล้วเราก็มาเรียงลำดับ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าแบบนี้นะครับ ครูถามว่า ถ้าเรา เรียงลำดับใหม่นะครับ เอาขั้นตอนสุดท้ายมาทำก่อนเลยได้ไหมคือ ต้มไข่นะครับจะต้มไข่แต่ว่า ไม่อยากมาทำขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ จะปอกไข่ก่อนเลย ก่อนที่ต้มไข่ก็เอาไข่มาปอกก่อนเลย ไข่มาปอกปอกเสร็จแล้วปุ๊บค่อยมาเติมน้ำแล้วก็ใส่ไข่ลงไป แล้วค่อยไปตั้งเตาแล้วค่อยเอาไปต้ม แล้วค่อยออกจากหม้อแล้วก็ไม่ต้องมาทำขั้นตอนสุดท้ายได้ไหมได้ไหมครับ แบบนั้นคือไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่เป็นขั้นตอนไม่เป็นลำดับไม่เป็นขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่การเขียนอัลกอริทึมนะครับ เพราะว่าอัลกอริทึมนั้นคืออะไรครับ อย่างที่ครูอธิบายไปก็คือการ เรียงลำดับใช่ไหมครับการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนใช่ไหมครับชัดเจนใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามเป็นยังไงก็ต้องทำ ทำตามขั้นตอนนั้นนะครับให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือ ความหมายของ การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับก็เราเขียนอัลกอริทึม ด้วยข้อความนะครับเราเขียนอัลกอริทึมการต้มไข่ออกมาก็จะ ได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมี ตัวอย่าง การแสดงอัลกอริทึมให้เรานะครับให้เราลองมาเรียง เรียงลำดับดูซิว่า เราจะเรียงได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับเราจะเขียนอัลกอริทึมได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่านะครับหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการ แสดงอัลกอริทึมนะครับด้วยข้อความไปแล้วนะครับทีนี้ เราจะมาลอง เรียงลำดับขั้นตอนครับครูมีคำถามนะครับนี่เราลองเราลองทำโจทย์นี้นะครับ เอาชีวิตประจำวันของพวกเราเลยนักเรียนทุกคนน่าจะเคยค้นหาข้อมูลกันทุกคนนะครับค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับเราก็จะมีขั้นตอนการทำงานอยู่เท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขั้นตอนเห็นไหมครับ มีอยู่ห้าขั้นตอนทีนี้แต่เรายังไม่เรียงลำดับที่ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนลองเรียงลำดับดูนะครับเดี๋ยว ทำไปพร้อมครูเลยก็ได้นะครับ ทำไงครับ มีอยู่ห้าขั้นตอนแล้วใช่ไหมครับลำดับที่หนึ่ง ทำไงครับ ก็เราก็ต้องเปิด เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จะเป็น Google Chrome หรือจะเป็น Internet Explorer Firefox อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์เราต้องเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ สอง ทำยังไงครับ สอง เราต้อง พิมพ์ Google นะครับ พิมพ์ค้นหา Google ที่ช่อง address bar ก็คือแถบ แถบด้านบนใช่ไหมครับ แถบ แถบ address bar ข้างบนใช่ไหมครับ ทีนี้ พิมพ์เสร็จทำไงครับ สาม พิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็ต้องกด enter ที่คีย์บอร์ดใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเข้าเว็บ Google นี้ใช่ไหมครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปทำไงครับ เมื่อเข้าเว็บ Google แล้วทำไง เราก็ พิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการค้นหาใช่ไหมครับ พิมพ์ข้อมูลเราต้องการค้นหาคำว่าอะไรเราก็ค้นแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ และสุดท้ายทำไงครับ พิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ นะครับ คลิกเมาส์ที่ปุ่มค้นหาด้วย Google นะครับ นี่ก็เสร็จ ขั้นตอนการ เขียนอัลกอริทึมนะครับ จาก จากการเข้าเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลนะครับ ก็มีวิธีการอย่างนี้นะครับ วันนี้เราได้เข้าใจเรื่องการ เรียงลำดับการเขียนอัลกอริทึมแล้วนะครับ แบบข้อความนะครับ แบบในแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องต่อไปนะครับ ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ก็ นักเรียนก็อย่าลืมอ่านหนังสือเยอะๆด้วยนะครับ ทบทวนความรู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมเรา เจอกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวครูจะย้ำทบทวนให้ในเรื่องเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้ามีเวลาก็ใช้เวลาว่างนะครับ เข้ามาศึกษาข้อมูลตรงส่วนนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปครับ ขอบคุณครับ